วันพุธพี่น้อง เอามาเลาะตลาดตะลี่ครับพี่น้อง แม่ค้าผู้เก่า คนเก่างามคือเก่า เพราะว่าจะไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ มาทางนี้ครับอาคาร3อาคาร5ดงป่าครับดงไก่ยายจันทร์คนเดิมครับขายแพงคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็ใส่กรอกไข่มดดอกไข่มดแดง หลายคักช่วงนี้ ฝนไปตกอยู่ศรีราชามาตกทางศรีสะเกษเนาะพี่น้อง คนผู้เก่าอาญาอาเยอะอยู่ผักก็ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง เป็นน้ำออกมาเลย
คนบักแตงสวนบักแตงไห้ แล้วแต่เสียมาขายพี่น้องพ่อคนเก่าแม่ค้าคนเก่าครับงามคือเก่า แม่ป้องแซ่บสุอย่าง คนมีฮอดบักแข้งขม ขายดีเนาะยายเนาะขายได้หลาย23นี่ไปเล่นบั้งไฟนำกัน แดงวีโก้ชัยวีโก้โกแก่สราชวงศ์ไปอย่างเอาหลายๆพี่น้องเอ้ย อย่างหลายได้หลายนี่จักพักอีหยังค่ะเก็บมาทั่วที่บ่นี่พักหยังนี่
เก็บมา พ่อหยังก็ห้าวมาเลยติ
โอ้นางซึมๆเศร้าๆคือสิถูกเลขถูกหวยกินเนาะแม่นบ่ นั่นผู้นี้จักว่ายังมานี่ก่อนอีหยังนี่
เอาไปแกงนี่
บ่ไปแกล้งใส่ได้พุ่นบักพร้าว แก่ก็มีพุ่น คนเก่า เจ๊พินคนเก่า
เจพี่
สดบ่นี่
เน่าละจ้า
เน่าแล้วแม่นบ่โอ้ยคักหลายพี่น้อง
เน่าบ่ขาย
นำมาเด้อนี่เด้อตลาดกันทรมขายได้ก็สิไปย่างไปไล่บั้งไฟคือยายหมูคือเก่านั่นล่ะ23นี่บ่พลาดแท้มหาชนะชัยพ้อกันแท้แน่นอน แม่ค้านั่นคันมื้อใดเห็นมานางค้ำข้างกันมันสุดคำว่าสะกดคำว่าสอสระอสุด พ้อกันแท้